หอมมะลิใส่น้ำซุปใส่ไข่นะ น้ำซุปแล้วก็มีหัวใจไก่อยู่ในนี้ มีหัวใจไก่ด้วยอยู่ในนี้นะลูก9 ชิ้น ใครได้กินก็โชคดีไปวันนี้แม่ไม่แยกนะน้ำซุปใส่ไข่น้ำต้มตับ กินซะลูกกินซะ กินซะลูกกินให้อร่อย ขนมไหม ให้พี่เปอร์ก่อนให้พี่เปอร์ก่อน พี่เปอร์ไม่เอา เล็ก คนท้องคะกินขนม อันนี้รสนม อันนี้รสนม เดี๋ยวรอแม่ก่อนนะคนท้องคะให้แม่ก่อน อันนี้ของลูก นมแพะ อันนี้นมแพะ อันนี้นมแพะค่ะ อันนี้ของแม่คนท้อง กินได้ป่ะ อันนี้ของน้องเล็ก อันนี้ของแม่ค่ะ คนท้องค่ะ อันนี้ของ B2 ครับ นอนกินแม่ปูที่นอนให้ลูก นอนก็ลูก น้องเล็กหมดยังคะ น้องเล็กหมดยังตัวเล็กแม่ให้ลูกตัวเล็กคะหมดยังตัวเล็กอ่ะแม่ให้ลูก โอ้ยังไม่หมดก็ไม่เอาเหรอลูกแม่ให้แม่ให้อันนี้ของตัวเล็กค่ะ แม่กินช้าฟันหักหมดแล้ว ลูก มาให้ อันนี้ของน้องเล็กค่ะ อันนี้ของB2ค่ะ นอนกินแล้วลูกนอนกินนอนกิน มาปูที่นอนนะนอนนะลูกนอนค่ะ ของน้องเล็กตัวเล็กB2แม่คะคนท้องลูกไปนอนกินแล้วลูก นี่ใครคะคนนี้ตัวเล็กค่ะให้จุกก่อน นี่ค่ะนี่ตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กค่ะ <laughs> นี่ใครคะ นี่แม่ค่ะ นี่คนท้องค่ะจุกก่อน รักแม่ป่ะรักแม่ป่ะรักแม่ไหมคะ ดูก้มหน้า ดูเขินเขินดูเขิน ดูเขิน ดูเขินแม่นอนทับหนูได้ไหมคะ นี่ใครคะ นี่คนท้องค่ะดู โอ้ดูมีคนแทรกมีคนแย่งซีน นี่ใครคะ นี่ใครคะ โอ้ลูก โอ้ บีสอง บีสองจุ๊บป่ะจุ๊บแม่ป่ะจุ๊บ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  โอ้เรียนแม่เรียนแม่โอ้รัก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 แม่ก็รักหนูค่ะ แม่ก็รักหนูค่ะคนท้อง อิ่มไหม อิ่มไหมคะ อิ่มไหมคะอ่ะจุ๊บอีกทีค่ะ นี่นอนทับคนท้อง นอนทับคนท้องดูกันดิค่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บ ใครครับไปแย่งขนมพี่เปอร์มาเหรอครับเก่งมากเลย เก่งมากเลยแย่งขนมพี่เปอร์มาได้แล้ว ใช่ไหมไปแย่งขนมพี่เปอร์มาได้แล้วเราอ่ะดูดิดูดิไปแย่งขนมพี่เปอร์มาดูดิ น้องเล็กค่ะ นี่คนท้องค่ะนี่คนท้องค่ะ จุ๊บก่อน นี่ใครคะบีสองไปแย่งขนมพี่เปอร์มาค่ะ บีสองไปแย่งขนมพี่เปอร์มาค่ะ ดูดูตัวเล็กดูตัวเล็กชี้ เอ้ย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 ไปแย่งขนมพี่เปอร์มายุ บีสองเอ้ยยุย อ่ะจุ๊บก่อนมาจุ๊บก่อนเร็วมาจุ๊บก่อน มาจุ๊บก่อนเร็วเร็วจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเร็วเร็ว จุ๊บก่อนเอ้ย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 เล่นกัน คนนี้คนท้องค่ะคนนี้คนท้องค่ะ คนนี้ใครคะคนนี้ตัวเล็กค่ะ นี่บีสองค่ะ สวัสดีครับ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 มาม่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เล่นกับมาน้องแม่ไปแล้วนะคะนี่อาหาร แม่เติมมาให้แล้วนะคะชามสะอาดแล้วปูที่นอนให้แล้วนะเนี่ยของเล่นล้างให้สะอาดเรียบร้อย มี น้ำให้สะอาดห้องสะอาดหมดแล้วคราวนี้ ได้กลับแล้วลูกอ่ะ อุ้ยหัวโขกโอ้ยเวรกรรม หัวโขกอันนี้เลย โอ้ยป่าป่าป่าฝันดีลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะโอ้ยดูอุ้ยดูดิดูดิ โอ้ยปอกคอฉวยจังเลยปอกคอฉวยจังเลยมาม่าเอาขนมให้ค่ะ ณเดชน์อ่ะ เอา ตานตาลอ่ะ ล้ออ่ะ ใครอีกอ่ะเศรษฐาเศรษฐาได้แล้วใช่ไหม อ่ะใครยังไม่ได้อีก ใครยังไม่ได้อีก อุ้ยแย่งกัน ประยุทธ์คะ เดี๋ยวมาให้ลูกอันนี้ให้น้องเตยลูกอันนี้นมแพะ อันนี้นมแพะให้น้องเตยลูกนมแพะให้น้องเตย นมแพะลูก พี่ๆได้กินแล้วลูกอันนี้รสนมแม่ให้น้องเตยค่ะไปกินค่ะเตยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหมาม้าสวัสดีค่ะ ลูกหมาตัวเบลเริ่มเลยดูสิ น้องเตยคะอาเตยคะอ๋อเล่นกับพี่ณเดชน์เหรอลูกอาเตยคะสวัสดีค่ะก่อนยุ้ยยุ้ย อาเตยคะ จ้าเอ๋ อาจ้าเอ๋ น้องเตยอยู่ไหนคะ น้องเตยอยู่ไหนคะสวัสดีค่ะหมอม้าก่อน สวัสดีค่ะ เก่งมากค่ะ นี่ของน้องเตยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่เดินมาส่งแม่นี่ของณเดชน์ค่ะไปฝันดีค่ะฝันดีค่ะฝันดีนะคะฝันดีนะคะลูกว่าไงลูกแม่เรียกก็มาดูจิหายยังดูจิป้อนเนกาแล้วโอ้ขี้เลื้อนดีขึ้นเยอะเลยลูกเดี๋ยวก็หายนะแม่ป้อนเนกากับยาถ่ายพยาธิละ แม่เอาขนมมาให้โบ้ด้วยเนี่ย มีขนมด้วยเนี่ย มีแซลมอน แล้วก็มีอาหารเม็ดโบ้กินนะ กินนะลูกนอนกินตรงนี้นะคะ นอนซะลูก แม่ไปแล้วนะ มาวางให้ตรงนี้โบ้นอนกินนะคะอายุอายุ อายุอายุลูกหมาลูก <laughs> ไปไปนอนกินไปแม่ไปแล้วลูก ไม่ต้องตามแม่สิจะตามแม่ทำไมอ่ะไม่ต้องตามแม่ไปนอนกินไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูกไป มารอแม่เหรอคะหนูรู้ว่าแม่ต้องออกมาเหรอฮะมานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวแม่เอาอาหารเม็ดลงให้แม่เอาขนมมาให้ด้วยป่ะป่ะป่ะระวังรถนะลูก มาสองตัวเลยตัวนี้เป็นมะเร็ง ตัวนี้หมาแก่ป่ะป่ะลูกบุญรักษาลูกอายุยืนนะป่ะป่ะไปกินตรงนู้นป่ะแม่เอาน้ำเติมให้แล้วป่ะป่ะลูกป่ะ มาตามแม่มาระวังรถนะลูกเนี่ยข้างถนนเลยป่ะป่ะ มาตามแม่มาเติมน้ำให้เต็มเต็มแล้วนะหนูหิวน้ำจะได้กินนะ แซลมอน อ่ะแซลมอน เดี๋ยวแม่เอาอาหารเม็ดลงให้ แบ่งกันคนละกอง กินซะลูกกินให้อิ่มนะกินซะลูกเนี่ยของกองกินให้อิ่มนะคะ กินนะลูกน้ำอยู่นี่นะคะ ได้ไปแล้วลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะคุณรักษาลูก